ก็ ครั้งแรกของผมนะครับกับรอก ที่ไม่มีตัวเก็บสาย ฟูครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
อ่า
โคตรแสดงเลยอะ
ยินดีต้อนรับสตูดิโอ เขินเขินเลย
กันเลย
Studio Fishing ด้วยกันนะครับ
เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเรา featuring ด้วยกัน
เอ๊ะยินดีต้อนรับสตูอ่ะยินดี
รู้สึกรู้สึกจะมีกลิ่นอะไรแปลกๆอยู่ในตัว
กินเบียร์ตั้งตั้งแต่เมื่อคืนเลย
โอ้โหตุยเชีย
ยินดีต้อนรับของอ่าพี่พี่ยู Studio Fishing ด้วยกันนะครับก็วันนี้มา collab กับพวกเราเป็น
<laughs> Collab แปลว่าอะไร
จ็อบแจ็คจ็อบแจ็ค Fishing อ่ะวันนี้มามา collab กัน
เดี๋ยวจะขึ้นตัวไอเดี๋ยวจะขึ้นตัวไอที่ช่องไว้ให้ด้วย
โอเค เดี๋ยวเรามา collab
ดิ
สวัสดีครับผมนะฮะก็ พบกันเป็นเทปที่สองนะครับของ Studio Fishing นะฮะวันนี้มา เปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนวเป็นบ่อปลาใหญ่ดูบ้างนะครับ จาก คลิปที่แล้ว
ไปเล่นปลาอะไรมาครับ
ผม ปลาเก็ตครับปลาเก็ตพวกปลานิลปลายี่สกอะไรอย่างเงี้ยฮะตก
เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ
ก็
ต้องถามความรู้สึกก่อน เพราะผมก็ไม่เคยเล่นปลาเก็ตเหมือนกันครับ ผมเล่นแต่ไซส์ปลาหนังอย่างเดียวครับ
<laughs> สนุกดีนะปลาเก็ตมันแบบเป็นอะไรที่แบบว่า
อ่า
เราจ้องทุ่นนะดึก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 อ่าก็ดูลมดีวันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะฮะเดี๋ยว
อ่า
เรามีเทรนเนอร์มีเทรนเนอร์วันนี้นะเทรนเนอร์
โอ้ยอย่าว่า train อย่าว่า train ดิครับโอ้ผมก็ไม่เก่งหรอก
เดี๋ยววันนี้จะมา featuring กับช่องจับแจ๊บด้วยนะฮะ
อ่า
จับแจ๊บ Channel นะฮะ
Fishing ครับ ไม่ใช่ channel ครับ
อ่าเอาละ Fishing โอเคโอเค
เออ โอเคครับผม
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอลองประกอบเบ็ดดูแล้วก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยววันนี้คอนเทนต์ของผมก็คือ
อ่า
จะมาฝึกเบี่ยง
หาปลาใหญ่ครับ
ฝึกเบี่ยงเบ็ดแล้วก็มาเจอปลาใหญ่ครั้งแรกนะฮะไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวค่อยมาดูกันโอเคครับ สวัสดีครับวันนี้ก็ อยู่กับ ช่อง Studio Fishing นะครับผมนะฮะ
ต้มมาไอ้
วันนี้
กินข้าวต้มมาก่อนที่จะมาหาพี่
ทางเรานะครับ นำรอกมาทั้งหมด
กินเบียร์
สามตัว
เบียร์ขวดร้อยสี่สิบ
เพิ่งฝึกผมเองก็ มาหัดเล่นนะครับหัดเล่นเบส ก็
ตรงนี่พี่ไอ้บาง
ไปด้วยกันกับมือใหม่หลายๆคนแล้วกันนะครับเราก็มือใหม่นะครับเผื่อคลิปนี้จะมีประโยชน์ ก็จะเรามาลอง ฝึกเหวี่ยงดูนะครับกับ คันเบส ที่นี่ ที่นี่ก็อยู่ที่บ่อตกปลา บึงน้ำจืด นะครับบ่อบึงน้ำจืด
ไปหาคนครับ
เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับ เริ่มจากสีดำก่อนแล้วกัน โอเคเดี๋ยวขอประกอบก่อนแล้วกันเดี๋ยวแล้วเสร็จแล้วก็จะ มาลองเหวี่ยงดูนะครับว่าวันนี้ มาซ้อมเหวี่ยงนะมาซ้อมเหวี่ยง จะไปเกะกะใครหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องขออภัยด้วยนะครับตัวแรก ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ไปลองเหวี่ยงดูว่า <laughs> จะฟู่ไหม นะ เทสก่อนนะครับว่า ระบบ พอได้ไหม เป็นโอโมโต้ชีฟครับเหวี่ยงครั้งแรกจะเป็นยังไง โอเคนะครับการเบี่ยงครั้งแรกก็ ยังไม่ฟู่ ได้ไปประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะลอง ใส่แรงเพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะใส่แรงขึ้นมานิด โอเคนะตรงเป้าหมาย
ฟูไหมฟูไหม
ยังไม่ฟูนะครับ ยังไม่ฟู
ยัง งั้นแสดงว่าฝีมือ
รอบที่แล้วฟูมากเลยครับตัวนี้พอดีไปแก้ลูกปืนมาใหม่ แบบลูกปืนมันขัด โอเค อีกสักรอบนะครับเดี๋ยว ก็วันนี้ก็ที่มาครั้งแรกเหมือนกันครับกับบ่อนี้นะครับมาครั้งแรกมาไกลเลยครับสมุทรสาคร โอเคครับเดี๋ยวว่า ก็ เดี๋ยวมาลอง ล่ออีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นอาบูกาเซียนะครับ หกพันห้าร้อย ตัวสีส้ม กับทุ่นจรวด อ่า มาฝึกเหวี่ยงไปด้วยกันนะครับ เทสเหวี่ยงครั้งแรกดูนะครับ ยังหนืดๆอยู่นะครับรอบนี้ในการปรับหน่วง ก็เดี๋ยวเราคลายหน่วงขึ้นมาสักนิดนึงนะครับ ความรู้สึกว่ามันยังฝืดๆอยู่ หมายแรกที่หัดตีผ่านไปนะครับก็เดี๋ยว เราคลายขึ้นมาอีกนิดนึง โอเค ความลื่นประมาณนี้นะครับ ลองครับ ก็ ประมาณกลางบ่อครับ เดี๋ยว รอบนี้จะ เพิ่มแรงขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะครับกับแล้วก็ เปิดความลื่นใหม่หน่อย ได้ประมาณนี้กลางบ่อ โอเคเดี๋ยวต่อไปมาเป็นรอกตัวที่สามของเรานะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปดู รอกตัวที่สามกันครับ ก็ ตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยครับเป็นระบบ แบบไม่มีตัวเกียร์สายนะครับเป็นของ โพไซดอน มาลองฝึกเหวี่ยงดูนะครับ โอเคฮะเดี๋ยว เอาน้ำหยอดหน่อย ก็ เราตั้ง preset ไว้แล้วประมาณนี้นะครับ พี่แจ็ค โอเคนะฮะเดี๋ยวเราลอง ลองหัดเหวี่ยงดูนะครับ ครั้งแรกของผมนะครับกับรอก ที่ไม่มีตัวเกี่ยวสาย ฟูครับผม รอบนี้ฟูนะครับ โอเคเดี๋ยว ขออนุญาตแกะ แกะฟูก่อนแล้วกัน
อ่ะของจ๊อบก็ได้เหรอ มันจะออกไปอีกแล้ว
ไม่ได้พี่รอรอบเย็นแล้วพี่นะ
ที่ครีมอยู่นี่
ไม่เอาขึ้นใช่ปะ
ยังไม่ได้พี่ต้องรอเย็นปลา
มันร้อน
หนูปิดกล้องแล้วนะ
เออ
ไซส์อ่ะ ไอ้เหี้ยกูติดพุงจะลื่นก็ลื่น พี่หย่อนคันหน่อยพี่
ตอนนี้พี่ทำอะไรอยู่คะ
เป็นไงครับอาจารย์
ฮ่าฮ่า
เบสสปีดเบสสปีด
เบสปิว
อันนี้ทำอะไร
เปลี่ยนแนวทุ่นเล็กๆเปลี่ยนแนวทุ่นเล็ก
อุปกรณ์
เดี๋ยว หาก่อน
นั่งทำอะไรกัน
อาบแดด
ตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
ก็จากการซ้อมนะเหวี่ยงอันนี้ก็เป็นตัวที่สามนะเป็นโพไซดอนแบบไม่มีเกียร์สาย ความรู้สึกยังพลาดอยู่เยอะนะฮะยังไม่ค่อยสำเร็จ นะมือใหม่ก็อย่างเงี้ยนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจผมด้วยว่าผมจะตีได้ไหม เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะไกลแค่ไหนหรือว่าจะฟู่หรือเปล่า ทุ่น นิดนึง พอจะ ดีขึ้นบ้าง ซ้อมไหมครับ วันนี้เป็นวันมาซ้อมนะครับ อาจจะไม่ได้ ตั้งใจตกสักเท่าไหร่ ซ้อมเหวี่ยง เพราะว่าเรายัง เป็นมือใหม่ที่หัดเล่นเบสแบบนี้อยู่นะครับ กับคันแต่มันก็ ไม่ค่อยแมทกันเท่าไหร่ เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ รอบนี้ฟู่ รอบนี้ฟู่เยอะเลย โอเคนะ จากสามตัวที่ผ่านมาก็ โอโมโต้ อาบู อันนั้นก็คล่องมืออยู่นะฮะ ส่วนอันนี้ ยังไม่ได้เรื่อง <laughs> ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยกับบ่อ บางน้ำจืดนะครับ บ่อบึงบางน้ำจืดนะครับ
บึ้งหรือบาง
ก็มาไกลสักนิดนึง เดี๋ยวยังไงก็ ไว้รบกวน เจอกัน คลิปต่อไปว่าผมจะสำเร็จหรือยังนะครับ คลิปนี้ แห้วขอบคุณครับ